ตอนนี้เป็นจิตของคนที่เข้าถึงอุปจารสมาธิ ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรด ให้ข้าพเจ้าเห็นกระแสจิตที่แท้จริงของเขาคนเข้าถึงอุปจารสมาธิคือเข้าถึงอุปจารสมาธิแล้วจิตเข้าสู่ตามนั้นนะ อย่าลืมว่าเข้าแล้วมันถอยหน้าถอยหลังได้ตอนถอยหน้าถอยหลังแล้วไม่เอาเอาตัว จิตอย่างนี้เป็นคนที่เข้าถึงอุปจารสมาธิเป็นดวงที่พระเจ้าจะทำแล้วเห็นแล้ว เห็นยังตอนนี้
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
เป็นไงลูก
ใสโปร่งเจ้าค่ะ
ใสโปร่ง มันใสโปร่งแล้วมันเริ่มนอก
ค่ะมีประกายเจ้าค่ะ
นี่เรียกว่าเริ่มนอกใช่ไหมตอนนั้นิ่เชิญ
เร ม
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นมัน
ยังเป็นมันอยู่แต่ว่าใสขึ้นมานิดนึงค่ะกว่าดีกว่าเก่าหน่อยนึงเจ้าค่ะ
แล้วก็ดีกว่าเก่า ดีกว่าสู้ทรงศีลทรงศีลหน้าขาวทึบนะ
เจ้าค่ะ
นี่เริ่มเป็นมันใสๆใช่ไหมโยมปรุง
ขอบ
ยังไง
ใสเป็นมันที่ขอบครับ
เป็นที่ขอบเลย ก็รวมความว่าถ้าหากว่าเป็นลูกกลม มันจะเหมือนกับเอา น้ำมันอะไรวะซิกมาว่าไปทาไหม เห็นพระพุทธรูปไหม นั่นใช่ไหม รู้สึกว่ามันเหมือนกับแก้วบางๆหุ้มนิดๆหรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
แก้ใสบางๆ
แก้วใสบางๆนิดๆข้างในมันก็หนาแต่เป็นแก้วบางๆทับอยู่ใช่ไหมจำให้ดีนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจิตทรงอย่างนี้นะเป็นกระแสจิตทุกคนในเวลานั้นเขาทรงอุปจารสมาธิ อันนี้มีความสำคัญมากนะ เจโตวิญญาณเนี่ยต้องฝึกให้มาก ถ้าต้องฝึกดูของเราด้วยอย่าไปดูแต่คนอื่นเขา ดูของเราถ้าเราดูของเราเห็นชัดเราเห็นอื่นชัดมาก ถ้าดูเราเองมันดูยากเราต้องฝึกของเราให้คล่อง ตอนนี้ไปก็ขออาราธนาองค์สมเด็จพระจอมไตรได้โปรด ทรงพระเห็นกระแสจิตของคนที่เข้าถึงปฐมฌานอารมณ์ที่กำลังตั้งอยู่ในเขตของปฐมฌาน นะ
ความใสขึ้นมา
ใส่มา
คือที่ทึบนั่นใสขึ้นมาแล้วก็ที่ขอบนอกนั่นหนาขึ้นหน่อยนิดนึงนะพี่
เรียกว่าแก้วหนาขึ้นมาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แก้วลึกลงไปดีกว่า
เจ้าค่ะ
ดวงจิตมันเท่าเดิมนะ
เจ้าค่ะ
แต่ความเป็นแก้วลึกลงไปจะไม่หยุดลง เป็นปราณีลูก
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ ดูที่มันลึกลงไปสัก 25% เลยไหม แต่ฌานนี่มัน3ชั้นนะอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด แต่ความลึกมันคงจะเสมอกันแต่มันอาจจะใสไม่เท่ากันเอาแค่เป็นแก้วพอกัน ลึกลงไปประมาณสัก 25% ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
นั่นคือตัว
ได้ครับประมาณ1 ใน 4
นั่นแหละประมาณ1 ใน 4ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นกระแสจิตของคนที่เข้าถึงปฐมฌานจำให้ดีนะ จำภาพไว้ให้ดีถ้าเราไปดู ถ้าเขาบอกชื่อพระองค์นั้นเก่งพระอาจารย์คนนี้เก่งนะอย่าไปดูหน้า นึกครับนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนจับพระเจ้าเป็นอารมณ์ก่อนอันดับแรกเราจะได้ไม่ประมาท แล้วก็ขอบารมีท่านขอดูจิตคนนั้น เท่านี้มันไม่ยากแป๊บเดียวครึ่งวินาทีรู้ได้เลย แต่ว่าถ้าเราเห็นว่าเขาโกหกก็เฉยๆแล้วปล่อยเขาลงนรกไปตามเข้าใจ อย่าไปค้าน ตอนนี้ไปขอทุกคนขอบารมีพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ได้โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหมด ได้เห็นกระแสจิตของท่านที่เข้าถึงทุติยฌานคือฌานที่สอง
เข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
เข้าไปครึ่ง 50% เป็นแก้วลงไปนะก็ถูกต้องตามนี้ไม่มีอะไร เอาละผิดก็ผิดกับตอนฌานที่สามนี่อย่าให้พิจารณาตอนสายว่ามีพระเจ้านะ อย่าใจเอาตัวเองเป็นสำคัญ พอเขาถามลงปั๊บเราก็กราบทูลถามเลยขอเห็นชัดๆตามความเป็นจริง นี่ท่านที่เข้าถึงฌานที่สามละเอียด ดูที่ว่ากระแสจิตที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแสดงให้เห็น มีสภาพเป็นยังไง ก็ลูกเดิมนั่นแหละ มันใสไปแค่ไหน
ใสเข้าไปสามส่วนแต่ว่าไอ้ที่แกนกลางก็ใสมากขึ้น
ใจกลางใสมากขึ้นเลยเป็นปรุงอ่ะ
เจ้าค่ะแล้วก็ที่
แกนกลางไม่ขุ่นนะครับ
ขอบก็มาก
ไม่คนนะ ตอนนี้หรอก
ใสเหมือนกันเจ้าค่ะ ใสมากกว่าก่อนเจ้าค่ะ
ตอนนี้ว่ามันเป็นวันที่สี่การฝึกนะ นี่ระวังนะเชิญฝึกมานานไม่ให้แพ้ต้องซักนะ ถ้าไม่แพ้แล้วถูกต้อง อันนี้ผมเป็นวันที่สี่แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดี เป็นนั้นว่าฌานสี่เนี่ยแบ่งเป็นสองฌานสามนะที่ฌานสามใช่ไหม ลงไปประมาณสัก 75% ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ความจริงไม่ใช่เนี่ยมันมีถ้าอย่างนี้ถ้าลงไปประมาณ 75% เป็นฌานสามสามหยาบ แล้วแกนกลางเนี่ยมันก็มัวมัวนิดๆมาแต่มันดีกันอื่น ถ้าฌานสามจะไปกลางนะ แกนกลางจะเล็กลง แล้วก็แกนกลางจะเริ่มใสขึ้นกว่าเก่า ถ้าฌานสามยังหยาบมันเหมือนกับสีรำรำ เหมือนกับสีรำเมื่อกี้ท่านทำให้ดู แล้วก็ถ้าแกนฌานสามเป็นขนาดกลางมันบางไปอีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ไอ้ตัวรำสีจะนำรำมันจะบางจางมากขึ้นเป็นแก้วมากกว่ารำถ้าว่าเป็นฌานสามละเอียดจะดูให้ดีเดียว ใช่ไหม ฌานสามละเอียดเราจะเห็นดวงจิตทั้งดวงเป็นแก้วทั้งดวงแต่เป็นเส้นแดงอยู่ตรงกลางเล็กน้อยแต่ไม่จะบอก เราได้เห็นไหม
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นอันนี้เป็นฌานสามละเอียดนะ เนี่ยฌานนี่มันสามชั้น ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมันอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด อันนี้ต้องไปฝึกซ้อมมาดีแล้วฝึกซ้อมดูใจเราถ้าฝึกซ้อมดูใจเราไม่เอาแต่แก้วแก้วแล้วให้มันดีกว่านั้น ดูต่อไปคนที่ได้ฌานสี่ ฌานสี่ละเอียดเลยเพราะฌานสี่มันมีสองชั้นหยาบกับละเอียด เป็นไง
ฌานสี่ ละเอียดใสหมดเลยไม่มีแกน
เป็นแก้วทั้งดวงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เหมือนกับลูกแก้วที่ใสหมดทั้งดวง ไม่มีแกนไม่มีการมองบอกนี่เราดูจิตขณะที่เขาทรงฌานนะ ไอ้คนนะพอฌานโลกีเดี๋ยวก็ใสเดี๋ยวก็ขุ่น อารมณ์ดีมันก็ใสอารมณ์ไม่ดีมันก็ขุ่นแต่ว่าเราดูตรงใสกันถ้าเราอยากจะรู้ อย่างสมมติว่าคนนี้เขาว่าเลวเนี่ย เราก็เอาจิตเข้าไปจับอันดับแรกเพราะเราจะใช้กำลังเราเองได้โดยปาทานมีกินอย่าลืมอย่าทิ้งพระพุทธเจ้าหลวงพ่อได้เคยผิดมาแล้ว ไอ้ที่แนะนำเนี่ยอย่านึกว่าทำไมต้องขอพระพุทธเจ้าเลยหลวงพ่อเคยใช้ผิดมาแล้วนะ ไอ้ทำอะไรรู้แต่ตนเองผลผันผลผันเขาว่าเก่งอวดดีหลวงพ่อเจ๊งมาแล้ว แต่ต่อมาก็มาเกาะพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่ยอมห่างอันนี้ไม่มีการผิดเพราะไม่ใช่เรารู้เอง เป็นเรื่องพระพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ แม้ผู้ที่ได้ฌานสี่ละเอียดจะมีประกายใสแต่ไม่มีประกายแพรวๆจำไม่ดีนะ เหมือนกับแก้วที่เขาขัดดีแล้วสะอาดดีแล้วเฉยๆ ตอนนี้ไปก็ขออาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระจอมไตรไอ้ที่สมเด็จพระปฐมเสด็จวันนี้
เสด็จเจ้าค่ะมาตั้งแต่
เสด็จ
เสด็จ
แรกแล้ว
ใช่ท่านมาเป็นตอนแรก ถูกต้อง ลองซ้อมลองเชิญมาดี คือว่าท่านเสด็จมาตั้งแต่ตอนแรกไปก่อนพ่อมานั่งเลย พูดถึงแรกคุมพับที่แรกสมเด็จปัจจุบันเสด็จก่อน ลองมาที่ปฐมเสด็จถ้าสำคัญนะ ถ้าองค์ปฐมเสด็จจะต้องรู้เลยว่าการกระทำวันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่สำคัญมากท่านไม่เสด็จ ต้องท่านมาเพื่อหวังผลจริงๆผลไม่ใช่กำไรผลของเรา ต้องการให้พวกเรามีผล สมเด็จองค์ปฐมพระโสภผมเวลานี้ใสมากไหม
ใสมากเจ้าค่ะ
ใสจ้ะ
สวยนะแม่ปู่ใหญ่นะบาลีนะ โตต้นเถาเลยนะ
เจ้าค่ะ
จำให้ดีไปหาท่านบ่อยๆนะ
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไปด้วยไปถึงองค์นี้เราบอกไว้บอกมีบางทีเราเดี๋ยวมีกี่องค์ เราขออยากจะเห็น ไม่อย่าไปกลัวบาปพระพุทธเจ้าต้องมาหาเราไม่ใช่มันใช้ฉัพพรรณรังสี ตัวท่านไม่ได้เสด็จท่านพุ่งมันสปปนาสีมา แต่บางวาระถ้าเราปฏิบัติแบบนี้บางวาระท่านมาเองก็มี อย่างวันนี้เอาปฐมวันเสด็จเองมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ญาณ ๘นี่เราสมาทานกันมามากแล้วก็สมาทานก็เปล่าๆมานานแล้ว วันนี้เราเอาจริงๆนี่ต่อไปก็ขอทุกคนอาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระทศพลทุกๆพระองค์ แล้วก็พระปัจเจกพระเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหมด ขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าเห็นกระแสจิตของบุคคลผู้เข้าถึงวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่ได้พระโสดาบัน ยังไม่ถึงพระโสดาปัตติมรรคยังไม่ถึงพระโสดาปัตติผล แต่จิตใจของบุคคลนั้นคุมกำลังใจเข้าอยู่ในเขตของวิปัสสนาญาณคือเข้าข่าย เยี่ยมลง อย่าเมื่อยถ้าเมื่อยไม่ได้เมื่อยถามเลย นั่งสบายก็ได้นั่งได้สบายให้เชิญลูก
เป็นแก้วสิคะ
แก้วเล็ก
เป็นแก้ว แก้วไม่ใช่ทึบนะแก้วใส แต่ยังไม่มีประกาย
ๆ ดานี
เป็นแก้วใสเจ้าค่ะ มีประกายขึ้นเล็กน้อยเจ้าค่ะ
อย่างนี้ ถูกต้องต้องมีประกายขึ้นในวิปัสสนาญาณ ถ้าแก้วใสเฉยๆเป็นเรื่องของฌานสี่เป็นฌานโลกี ถ้าเป็นวิเข้าถึงเขตวิปัสสนาญาณต้องมีประกายขึ้นแต่มันบางจัดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าแสประกายเนี่ยไม่หนาบางดูให้ดีนะ เนี่ยท่านทำเห็นชัด หรือว่าอย่าไปจับภาพเนี่ย คือเรานึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าช่วยไว้เสมอให้ตามความเป็นจริงก็อย่าใช้อารมณ์ฝืน เพราะว่าอารมณ์ฝืนหมายความเราจะใช้กำลังเราเองมันฝืน หรือว่าเป็นแก้วกลม แต่เป็นประกายแต่ประกายนี่มันไม่ก็เหมือนกับคนที่เข้าถึงอุปจารสมาธิแหละ อุปจารสมาธิมองดูเป็นจิตเป็นเนื้อแต่เป็นแก้วเล็กไปนิดนึงนะแค่บางๆใช่ไหม แต่นี้เดิมจริงๆเป็นแก้วใสแต่ว่าเป็นประกายจมลงไปนิดขึ้นมาบางๆไม่มากนะ วิปัสสนาญาณจริงๆแล้วเป็นประกายตามนี้ก็ดีจำได้ดีนะ ลำโพงเห็นชัดไหม
เป็นคล้ายๆกับไฟเป็น รอบๆในรัศมี
ถ้าขนาดเป็นรัศมีนั่นแหละก็เป็นประกายรอบๆตัวแต่ถ้าจะดูพื้นของจิตลงไปไอ้ประกายนั้นจะอย่างลงไม่ลึกใช่ไหม
ครับ
อย่างถ้าเป็นต้นหญ้าก็มันก็กลายตักที่แค่ผิวดินนะ มันจมเข้าไปนิดเดียวนะ อันนี้จุดนะและรายการต่อไป ต่อที่ไปก็ขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตร ขอให้ข้าพเจ้าเห็นกระแสจิตสองดวงพร้อมกัน ขอได้โปรดเนรมิตกระแสจิตสองดวงพร้อมกันคือพระโสดาปัตติมรรคกับพระโสดาปัตติผล ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้มรรคผล ดูกระแสจิตของพระโสดาปัตติมรรค ท่านยกมือข้างซ้าย ว่าลอยอยู่ข้างซ้ายใกล้ พระชงของพระองค์ กระแสจิตของพระโสดาปัตติผลนี่เป็นภาพนิมิตนะ ลอยอยู่ใกล้พระชงเบื้องขวา ดูที่ต่างกันมากไหม
ต่างกันเล็กน้อยเจ้าค่ะ
ต่างนิดหน่อยนะ
เจ้าค่ะ
ต่างกันนิดหน่อยอันนี้รู้สึกว่าเป็นประกายลึกขึ้นไปไหม ถ้าสว่างดีนะ
สว่างดีเจ้าค่ะ
ดีกว่าเก่าเยอะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ดีกว่าเก่าเยอะแต่ว่าไม่ลึกมากใช่ไหม แก้วข้างในก็รู้สึกจะสะอาดขึ้นนะเชิญ
ใช่เจ้าค่ะ
ดูให้ดีนะจำให้ดีนะต้องไปฝึกให้ดีนะ อันนี้เราจะได้รู้ใจคนเจโตปริยญาณมันเนี่ยเขาเรียกกันแบบนี้ นี่เขาเรียกกันแบบลูกทุ่งนะ แบบฝึกใหม่ๆแต่วิธีวิธีรัดก็มีอยู่ แต่นี่เราจะเดินตามแนวนะแนวหลวงพ่อเรียนมาตามนี้ สำหรับพระโสดาปัตติผล ใสขึ้นหน่อยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
แก้วกลางก็ใสกว่าของพระโสดาปัตติมรรค
เจ้าค่ะ
ประกายก็ดีกว่ากันอีกหน่อยหนึ่ง
เจ้าค่ะ
มีความไม่เหี่ยมลง
ประกายใสกว่า
ใสกว่าใสกว่าพระโสดาปัตติมรรคต้องใสกว่านะ ใสกว่าแต่ว่าผมเอาง่ายๆดีกว่าสวยกว่าเยอะ นะ เนี่ยเราจะเห็นว่าพระโสดาปัตติผลเนี่ยนะ เอากันขั้นพระโสดาปัตติผลที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าคำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน และคนที่เป็นพระโสดาบันในจิตข้างในใสที่เป็นแก้วมันจะเป็นแก้วอย่างนั้นตลอดกาลคำว่ามัวไม่มีประกายเลย ประการที่สองไอ้ประกายตัวที่รอบๆตัวที่เป็นวิปัสสนาญาณมันจะก่อติดให้มีการเสื่อม ดังนั้นคนที่เป็นพระโสดาปัตติผลแล้วจะทำบาปกรรมแต่ก่อนมายังไงก็ตามเถอะ ชาตินี้ก็ดีชาติก่อนชาตินี้อาจจะฆ่าคนเป็นหมื่นๆอย่างกันที่กระโจน หรือฆ่าคนเป็นพันอย่างองคุลิมาน แต่ว่าถึงพระโสดาบันอาการอย่างนี้มันจะไม่ถอยแต่จิตมัวนิดหน่อยจะไม่มี กระแสที่ใสมันจะใสอย่างนี้มันจะใสยิ่งขึ้นไอ้ความกระแสไอ้ความใสของจิตจะใสมากขึ้นไอ้ตัวกายมันจะมากขึ้นการลดลงไม่มีนะ ฉะนั้นท่านพระโสดาบันจึงไม่มีโอกาสไปอบายภูมิสี่คือเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้เป็นเปรตก็ไม่ได้เป็นอสุรกายก็ไม่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ ตัดบาปทิ้งไปเลย ดีใจไหม
ดีใจเจ้าค่ะ
ปานี ดีใจไหมนะ มีใจต้องพยายามดูจิตเสมอแต่เดี๋ยวของเราเองจะมีวิธีแบบไหนบางฟัง ต่อไปนี้ขอทุกคนจงอาราธนาบารมีสมเด็จพระจินสีทรงโปรด ว่าข้าพเจ้าต้องการเห็นกระแสจิตพระสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผล ว่าไปทั่วซ้ายขวาตามเดิม ต้องหัวเราะสมถมหัวเราะ หลวงปู่ใหญ่ท่านก็ร้อง ผมเล่นอย่างสนุกว่าวันนี้เอา2 ชั่วโมงกันเลยนะ เป็นไงเชิญ
ใสขึ้นค่ะแล้วก็ขอบที่ใสก็หนากว่า
หนากว่า ถูกมันต้องลึกไปตามลำดับ
ก็ เกือบครึ่งนึงนะคะ
ใช่อันนี้ถ้าถือว่าถ้าพระโสดสกิทาคามีผลครึ่งเลย นะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่เจ้าค่ะ
ถ้าสกิทาคามีผลครึ่งเลย
ค่ะ
แล้วก็แสแกงแก้วข้างในก็ใสกว่ากัน
ใสกว่าค่ะ
แล้วประกายก็ดีกว่า พระโสดาสกิทาคามีมรรค ประกายมากขึ้นแต่กายกลางยังไม่ถึงสกิทาคามีผลใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ยังใสไม่เท่ากันอันนี้ต้องดูอันนี้ความจริงเราก็ดูผ่านไปก็ได้แต่ว่านี่คือการศึกษาเนี่ย เป็นการศึกษาไปดูละเอียดตามนี้ต่อไปขอทุกคนขอดูจิตขององค์สมเด็จพระทศพลได้ทรงโปรด ทรงเนรมิตกระแสจิตของพระอนาคามีมรรคกับอนาคามีผลซ้ายขวาไม่ตามเดิมนะมรรคอยู่ซ้ายผลอยู่ขวา แต่เราหันหน้าก็หาไปแล้วก็เป็นผลอยู่ซ้ายของเรา มรรคอยู่ขวาของเรา มือขวาซ้ายของท่านเนี่ยซ้ายของท่านเป็นมรรคขวาของท่านเป็นผล พระอนาคามี
เกือบหมดเลยค่ะ
เกือบหมดต้องเยี่ยมปรุงแหละ
รัศมีของผม กว้างกว้างออกไป สว่างกว่า
แกนดูแกนนี่เหลือเท่าไหร่
แกนเหลือนิดเดียว
อันนี้เดียววันนี้ลูก
เหลือเล็กน้อยเจ้าค่ะ
เหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
ทุกคนถูกต้องอันนี้ถูกต้อง นี่ต่อไปก็เป็นของไม่ยากกระแสจิตพระอรหันต์
ไม่เหลือเลยค่ะใสหมดจ้ะ
แสงสว่าง
โน่น
สุดโพลงเลยเจ้าค่ะ
ไปเทียบนี้ดีกว่า ดาวประจำเมือง
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ไหมให้ดู
ครับ
เอาง่ายๆดาวกัลปพฤกษ์ก็ดาวเช้ามืด ดาวทิศเจ้าหัวข้างว่าดาวประจำเมือง หน้าดาวกัลปพฤกษ์กับดาวเช้ามืดขึ้นมาสายสายฟังจ้านะ อันนี้จำให้ดีนะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยกระแสจิตตรงนี้จำให้ดี นี่สำหรับของเราเองเนี่ยถ้าเราจะดูจิตเรานะ ถ้าเราจะดูจิตเราเองอย่างเลวที่สุดให้มันเป็นจิตใสแก้วใสสะอาดถ้ามีสีนิดหนึ่งก็ขับทันที ขับอารมณ์เดี๋ยวนั้น เพราะว่าทางที่ดีจะดูจิตของเราทุกคราวให้มันเป็นใสอย่างพระอรหันต์นี่ นะ เอาเนี่ยเอาดวงนี้เป็นที่พึ่ง และเป็นนิมิตสำหรับจิตของเรา ดูทุกครั้งที่หาว่าคนนี้มีผัวมีเมียเป็นพระอรหันต์ได้เลย ก็ต้องเอาอีจิตขณะที่เราดูเนี่ยมันมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้าตัวนั้นมันไม่เมียเราจะมานั่งเงียบๆจะมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้ายังไงเราอยู่คนเดียว ใช่ไหมโยมปรุง เวลาที่เราอยู่คนเดียวเราดูจิตของเราขับไป มีสีนิดสีหน่อยก็ไม่เอาขับไปขับไปก็ขับวิธีขับนะตัดขันธ์ห้า ว่าเรื่องภารกิจที่มีผัวมีเมียมีลูกมีเต้ามันกรรมเก่าเพราะเราโง่ เวลานี้เราเลิกโง่แล้วแต่ว่าเวลานี้เมื่อขันธ์ห้ามันยังไม่พังเพียงใดเราจะทำงานตามหน้าที่ทุกอย่างให้ครบถ้วนให้มันดีที่สุด แต่ว่าอาการอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกในการต่อไป ที่ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่เราจะใช้หนี้ของกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม กิเลสคือความเศร้าหมองของจิตนั้นจิตเลวคิดเลว อุปาทานยึดอารมณ์เลวเป็นของดี ตัณหาอยากได้ของเลวเป็นของตัว อกุศลกรรมเพราะความชั่วความโง่จึงอยากได้แบบนั้นไอ้สี่อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก จุดที่เราต้องการอย่างเดียวคือนิพพานมองโลกทั้งโลกเป็นเรื่องเละคล้ายๆกับซากศพหรือส้วมน่าเกลียด มองเทวโลกกับพรหมโลกก็เหมือนกับต้นสำฉาที่มีสภาพหลอก เราเกาะแล้วไม่นานมันก็หักเราไม่ต้องการเราต้องการจุดเดียวคือพระนิพพานเหมือนกับต้นกัลปพฤกษ์ ที่มีผลทุกอย่างที่เราต้องหาตัดสินใจเลย ว่าไอ้ร่างกายเราเลวแบบนี้เลิกกัน การมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายยกยอดให้มัน มันจะทวงหนี้ทวงสินไงเชิญมันทวงตามสบาย แต่ว่าในการต่อไปสภาวะอย่างนี้ไม่มีอีกเมื่อสิ้นลมปราณเมื่อไรโน่นนิพพานขึ้นไปเท่านี้จิตใส จะลงตีตามเปล่า ใสไหม ฮะ ให้เชิญ
ใช่
ตีลมตามเปล่าก็นี่ลูก
ใสเจ้าค่ะ
พยายามตีตามแบบนี้เสมอนะ
เจ้าค่ะ
คือว่ายามว่างของเราเมื่อเวลาสงัดตื่นมาไม่ใหม่ ว่าจะภารกิจนั่งก็ได้นอนก็ได้นั่งเล่นที่ไหนทำงานทำการได้หญ้าได้ฟางบางมีดพับ บางภารกิจพับนาทีสองทีตัดสินใจไปตามมันจับมันใสเจ้า เวลาหลังมันจะคนจะมองช่างมันใสทุกวันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยวันใสจนชิน เวลาเราจะตายตายปุ๊บลงมาอะไรเสร็จนิพพานเลย ใช่ไหม พอเริ่มป่วยไข้ไม่สบายเอาละมึงป่วยก็ดีแล้วรักษาหายไหมไม่หายก็หายหายก็ช่างไม่หายก็ช่าง เองอยากจะตายเองก็เชิญตายฉันไปที่ฆ่าเองมานานแล้วนี่ เลี้ยงเองเท่าไรล่ะ ร่างกายเนี่ยพอให้มันกินทุกวันบอกอย่าแก่เลยมันก็แก่ บอกอย่าป่วยเลยมันก็ป่วยจะเอาอะไรก็หายมันทุกอย่างแต่มันก็ไม่ตามใจเรา และร่างกายที่มีถ้าเป็นคนก็ถือว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน ร่างกายประเภทนี้เราจะสาปทิ้งมันไม่ต้องการมันอีก ตัดสินใจแบบนี้จุดที่เราต้องการคือความผ่องใสของจิตได้แก่อารมณ์พระนิพพาน เพียงแค่นี้เราก็ไปแบบสบายๆใจมันจะใส มันใสแล้วประเดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้มาอาจจะมีการขุ่นมัวบ้างก็เป็นของธรรมดา แต่วันหนึ่งวันหนึ่งหาเวลาขัดจิตให้ได้อย่างน้อยสุดขัด2-3 นาทีก็ยังดีเป็นประจำวัน ถ้าอย่างนี้ตายมาไหลแล้วก็ไปก็พอเริ่มป่วยพับตัดสินใจตอนนี้พับมันจะใสแหนวตอนป่วยนี่ดีมาก ยิ่งป่วยไปไอ้คนป่วยบ่อยๆยังได้เปรียบพอป่วยพับจากลมพับมันจะไปดิ่งสบายอันนี้เจโตวิริยานนะ ตอนนี้เจโตวิริยญาณเรายังมีวิธีใช้อย่างหนึ่ง ใช่ไหม วิธีใช้อย่างหนึ่งแทนที่เราจะดูจิตเฉยๆเราก็ไม่ดูจิตหรอก เราก็ดูสภาวะของคนจริงๆเลย ไอ้คนจริงๆแล้วมันมีคนปลอมๆผสมด้วยคำว่าคนปลอมๆก็คือขันธ์ห้า คือธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเนื้อหนังในกระดูกกระดูกธาตุมันคนปลอมๆ นี่คนจริงๆมันอยู่ข้างในคนปลอมๆอันนี้ตามแบบฉบับที่หลวงพ่อฝึกกันมาเองนะ ฝึกกันมาท่านทรงแนะนำแบบนี้วิธีดีดูมีสองอย่าง เราก็ใช้เราจะขับจิตของเราให้ใสตามนั้นก็ได้ เราจะดูประเภทอธิสมานกายก็ได้นี่เราต้องดูของเรา แล้วต่อนนี้ไปก็ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงโปรด ทรงเนรมิตคนขึ้นมาหนึ่งคนคนนั้นเป็นคนที่มีสภาพหนาแน่นไปด้วยกิเลส ซึ่งจิตใจหนักไปในด้านของมิจฉาทิฏฐิไอ้สัมมาทิฏฐิเห็นตัวอาจจะมีอยู่บ้างเป็นส่วนเล็กน้อย คนเกิดมามันไม่เลวทั้งหมดมันดีบ้างแต่มันดีน้อย คนที่แก้ตัวไม่ไหวตายต้องไปสู่อบายภูมิ ขอให้ข้าพเจ้าเห็นอธิสมานกายที่อยู่ภายในของกายของบุคคลนั้นมีสภาพเป็นยังไง มันปรุงเห็นอย่าง
เจ้าของผู้ชายข้างใน แก่เหี่ยว
ใช่ทุดโทรม
ครับ ครับ
คือหมายความว่าสภาพไม่มีความสวยงามไม่มีความผุดผ่องเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมเชิญ
ใช่ค่ะ
ปานีลูก
ใช่เจ้าค่ะ
สมมติว่าถ้าคนนั้นตายแล้วตกนรกแน่นอนดูภาพมันสิ ภาพข้างในเอากันละ
เป็นสัตว์นะคะข้างใน
มันเป็นสัตว์ไงตกนรก ถ้าเขาต้องตกนรก ดูมันถูกสิ
ลงอเวจี
มีไฟอยู่ไหนอยู่
ไม่ใช่ก็เห็นร่างกายในกาย ถ้าหากว่าคนนี้ถ้าบังเอิญตายไปเวลานี้เขาต้องตกนรก ไอ้ภาพในนั้นก็เป็นภาพของสัตว์นรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
ตอบง่ายๆจะไปต่อเวทีมันอาจจะมีเป็นเห็นสภาพเป็นไฟลุกท่วมตัวบ้าง บางรายก็ถ้าเบาหน่อยเห็นโซ่ใส่คอบ้าง บางรายถ้าหนักไปนี่ก็เหมือนกับหอกหรือว่ามีหรือว่าแหลนหลาวเสียบแทงบ้าง บางรายอยู่ข้างในก็เหมือนดิ้นเราเหมือนกับไฟลวกนะ ถ้าเห็นภาพในกายกายในกายตามมหาสติปัฏฐานสูตร นะ เห็นกายในกายอันนี้มหาสติปัฏฐานสูตรถ้ายังต่ำให้เห็นว่าร่างกายเป็นอาการ32ถ้าหากว่าคนที่ได้วิชาสามคือว่าสองวิชาสามที่ใหญ่เขาจะดูอย่างนี้ ดูกายในกายว่าสภาพไอ้กายในกายคือที่สมาในกายมันเป็นอะไร เห็นปั๊บเป็นสัตว์นรกไอ้นี่ตายเป็นสัตว์นรกแน่ ถ้าเขาจะเกิดเป็นเปรตสภาพมันจะเป็นเปรต ข้างใน มันเป็นเปรตก่อนตายใช่ไหม ถ้าสภาพจะเป็นสัตว์เดรัจฉานข้างในมันจะมีไอ้ร่างกายกายในมันจะแสดงความเป็นสัตว์เดรัจฉานก่อนตาย ให้เป็นมนุษย์จะเห็นเป็นมนุษย์ผ่องใส ให้เป็นเทวดาก็เห็นภาพข้างในเป็นเทวดาชั้นไหนก็ได้ตามเรารู้ หากว่าอยากให้เป็นพรหมร่างกายข้างในมันเป็นพรหม ไม่งั้นเวลาออกจะเป็นพรหมได้ยังไง เวลาร่างกายที่ทำออกพับมันก็เป็นพรหมเลย ให้ไปเทวดามันออกพับก็เป็นเทวดาเลยมันต้องเป็นอยู่ก่อนใช่ไหมโยมลง เห็นไหม ฉันพูดนี้เห็นตามไหมเปล่า
เห็นเจ้าค่ะ
เห็นเจ้าค่ะ
ใช่อันนี้จำให้ดีนะอันนี้โดยมากแล้วเราเห็นแล้วจะพูดไปนะ เขาเงียบๆเขาคุยเขาดีเขาพิเศษก็ปล่อยเขาก็ปล่อยเข้าไป แต่ว่าเราก็จงคิดว่า เรารู้ตามความเป็นจริงก็แล้วกัน ดูพับต้องดูด้วยความบริสุทธิ์ใจนะก่อนที่จะรู้จิตใจของใครอย่าไปเอาประวัติเข้ามานะ ประวัติก็ทำความเลวทำความดีที่ไหนปล่อยทิ้งไปเลยยังไม่สนใจประวัติทั้งหมด อันดับแรกพับจิตจับถึงพระพุทธเจ้าก่อนไหว้กราบท่านเลย พระพุทธเจ้าให้ผ่องใสชัดเจนแล้วก็ทูลถาม เราเห็นแล้วจะต้องตอบไปเอง ทูลถามว่าการเห็นที่ข้าพเจ้าเห็นว่าคนนี้ตายแล้วต้องไปอบายภูมิตามพุทธวารกายเห็นจริงไหม ถ้าพระองค์เราไม่มีเสียงตอบก็ดูทรงแย้มพระโอษฐ์และทรงยกพระหัตถ์อันนี้ถูกต้อง ถ้าหากว่าได้ยินเสียงตอบเสียงตอบไม่มีไม่ใช่เสียงคน เงียบๆจิตรับสัมผัสหรือว่าทรงแย้มไม่ทรงยกพระหัตถ์หรือว่าแย้มพระโอษฐ์ก็ใช้ได้หมดนะถูกต้อง แต่หมายความว่าไม่ใช่ตายเฉพาะเวลานั้นไอ้คนนี้จะตายเมื่อไรก็ตามเขาไม่มีความดีดีความดีมันไม่พอ ที่ถ้าหากว่าเขาจะเป็นมนุษย์เราก็เห็นมนุษย์ไอ้สภาวะของมนุษย์เราเห็นตามความเป็นจริง เขาจะเป็นมนุษย์ระดับไหนนี่เราก็รู้ตามไอ้ภาพนั้นมันบอกชัดมันแจ๋วแล้วเราดีมาก นี่เป็นวิธีเรื่องสมณกาย เราดูกายเลยตอนนี้ไอ้กายเขาเราดูเราต้องดูกายเราทุกวันเลย ใช่ไหมมานี่
ใช่เจ้าค่ะ
อย่ามัวไปดูแต่เขาดูเราให้มันคล่องเราของเราไม่ดูมาทุกวัน ถ้าเผลอจากภาระอื่นว่างนิดดูเลยนี่มันดำมันขาวว่ะ มันสวยไหม ถ้าไม่สวยใช้ไม่ได้พวกโลกแม่สีนี่ไม่เป็นไรใครลูกใครก็เกาะพ่อเกาะแม่เลย เกาะพ่อเกาะแม่เวลานี้แล้วก็ดูถ้าแม่เรามาเนี่ยมันนี่แม่สีมาเปล่า
มาเจ้าค่ะ
มาค่ะ
มานานแล้วยินแม่นี่มาหลายแม่เนี่ย ต้องเอารูปร่างเราไปเทียบกับท่าน ออกไปจากตัวไปเทียบกับท่านดูเรากับท่านคล้ายคลึงกันไหม ยังไงก็ขับให้เหมือนภาพแม่สีแล้วก็พวกคนปณิพานทุกคน ง่ายไม่ตัว
สู้กันไม่ออก
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ให้มีให้ใสแบบนั้นใสไม่มีหมองดิใช่ไหม แต่กายอาจจะไม่ถึงได้ใสแบบนั้นคือว่าต้องจะชั่วระยะเดียวเดียว ว่าเดี๋ยวเดียวเนี่ย ระยะนี้ เราก็ชั่วระยะโคตรชั่วขนาดจิตไง ให้ใสเท่านั้น นะ เห็นท่านเข้ามาอะไรขับให้ใสเท่าท่านพยายามขับมันไม่ถึงขับมันถึงต้องขับทางไง ธาตุขันธ์ห้าสี่ร่างกายพยายามเห็นร่างกายเมื่อไร นึกถึงร่างกายของเราจะไปนึกดูข้างนอกดูข้างใน เห็นคนอย่าดูหน้าอย่าดูผิวดูข้างในดูขี้ดูเยี่ยวนะอันนี้ขอกลับหน้าเช็ดหน่อยนะ ครับ